รวมบัญชีเงินฝากดอกเบี้ยสูงจากหลากหลายสถาบันทางการเงินวันนี้เอามา 3 ตัวนะครับ มีแคมเปญของธนาคารออมสินนะครับ อัตราดอกเบี้ยแบบ Step Up สูงสุดที่ 21% นะครับ เป็นแคมเปญ 111 ปีนั่นธนาคารออมสินนั่นเอง แล้วก็ธกสนะครับ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรกับเงินฝากดอกดกนะครับ ฝาก 6 เดือน ให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 4.6% ต่อปีเป็นตัวเปิดแคมเปญ 2 ตัวนี้นะครับ สามารถเข้าไปได้ภายในงานนะครับ Money Expo นะครับ Money Expo ครั้งที่ 24 ลองไปดูนะ แล้วก็ตัวบัญชีเงินฝากนะครับ ออมทรัพย์ KKP Savvy นะครับ จากธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะครับ ดอกเบี้ย 1.8% เดี๋ยวเราไปดูแต่ละตัวกันนะครับ ธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะครับ ออกแคมเปญบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ KKP Savvy นะครับ ออมง่ายไม่มีขั้นต่ำ อัตราดอกเบี้ยแบบสูงสุดอยู่ที่ 1.8% ต่อปีนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย และเดี๋ยวเราไปเข้าเนื้อหาดูรายละเอียดของบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ตัวนี้กัน บัญชีเงินฝากออมทรัพย์ออนไลน์นะครับ KKP Savvy นะครับ ยิ่งฝากยิ่งได้ ดอกเบี้ยสูงสุด 1.8% ต่อปีนะครับ ตั้งแต่บาทแรกถึง 5 ล้านบาท เงื่อนไขไม่จุกจิกนะครับ ไม่มีขั้นต่ำและไม่จำกัดจำนวนครั้งในการฝากหรือถอน ยืดหยุ่นไม่มีการกำหนดระยะเวลาฝากเงินนะครับ เปิดบัญชีง่ายๆ และทำธุรกรรมสะดวกผ่านแอป KKP Mobile นะ ง่ายขนาดนี้ไม่สนใจไม่ได้แล้วนะครับ เรามาดูรายละเอียดวงเงินการได้รับอัตราดอกเบี้ยดีกว่านะครับ วงเงินฝากนะน้อยกว่า 10,000 บาท ถ้าฝากน้อยกว่า 10,000 บาทได้ 0.5% ตั้งแต่ 10,000 บาทแต่ไม่เกิน 200,000 บาทได้ 1.5% มากกว่า 200,000 บาทแต่ไม่เกิน 2 ล้านบาทได้ 1.6% มากกว่า 2 ล้านบาทแต่ไม่เกิน 5 ล้านบาทได้ 1.8% ส่วนที่เกินจาก 5 ล้านบาทขึ้นไปได้ 0.5% หมายเหตุธนาคารจะคิดดอกเบี้ยในแต่ละวงเงินตั้งแต่บาทแรกยกเว้นวงเงินส่วนเกิน 5 ล้านบาทขึ้นไปจะคิดดอกเบี้ยในอัตราที่กำหนดแยกต่างหาก ความหมายก็คือนะครับคุณอยากจะได้เรท 1.8% คุณต้องฝากมากกว่า 2 ล้านบาทขึ้นไป คุณก็จะได้เรทนี้เลยตั้งแต่บาทแรกนะครับ นะแต่ถ้าเกิดคุณฝากไม่ถึงคุณก็ได้เรทอื่น อย่างเช่นฝากแค่ 100,000 บาท คุณจะได้เรท 1.5% นั่นเองนะครับ ไม่งงนะ ไม่ใช่รูปแบบของ Step Up นะครับ แค่มันมีเงื่อนไขเล็กน้อยในวงเงินการฝากแค่นั้นเองนะครับ เงื่อนไขสำหรับการเปิดบัญชีนะครับ 1. ให้บริการเฉพาะลูกค้าประเภทบุคคลธรรมดา สัญชาติไทยอายุตั้งแต่ 15 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป มีบัตรประจำตัวประชาชนสมาร์ทการ์ดและเข้าเงื่อนไขผลิตภัณฑ์ที่ธนาคารกำหนดเท่านั้น 2. ผู้ฝากสามารถขอเปิดบัญชีได้เฉพาะบัญชีที่มีชื่อบุคคลคนเดียวเป็นเจ้าของนะครับ และผู้ฝาก 1 รายเปิดได้ 1 บัญชีเท่านั้น ตลอดจนไม่สามารถนะครับขอเปิดบัญชีร่วมหรือเพื่อบุคคลอื่นได้ 3. ผู้ฝากต้องมีอีเมล address นะครับเพื่อใช้เป็นช่องทางในการรับ รับภาพสมุดคู่ฝากนะครับหรือ Image Card สำหรับใช้ในการทำธุรกรรมทางการเงินและรับรายการเดินบัญชีนะครับ e-statement ทุกเดือน นอกจากนี้ต้องใช้สมัครนะครับบริการ KKP Mobile เพื่อใช้สำหรับเปิดบัญชีและทำธุรกรรมทางการเงิน 4 ผู้ฝากสามารถเปิดบัญชีได้ด้วยตนเองผ่าน KKP Mobile Application ตั้งแต่ 6 นาฬิกาไปจนถึง 22 นาฬิกาโดยทำการพิสูจน์และยืนยันตัวตนผ่าน NDID นะครับหรือสามารถพิสูจน์และยืนยันตัวตนได้โดยสามารถตรวจสอบรายละเอียดจุดให้บริการได้นะครับที่ตัวเนี่ย Service นะครับ ais.th/service center นั่นเองนะครับ เงื่อนไขการฝากการถอนการโอนและสิทธิประโยชน์เงื่อนไขอื่นๆนะครับสามารถทำรายการที่เกี่ยวข้องกับบัญชีออมทรัพย์นะครับ KKP Savvy นะครับผ่านช่องทางดังต่อไปนี้ 1 KKP Mobile Application เปิดบัญชีนะครับธุรกรรมโอนเงินชำระสินค้าและบริการจากบัญชีนี้หรือธุรกรรมอื่นๆที่ธนาคารจัดให้มี 2 ที่สาขาของธนาคารธุรกรรมผ่านฝากเงินถอนหรือโอนเงินจากบัญชีก็สามารถทำได้และสมัครบริการอื่นๆของธนาคารได้ตามเงื่อนไขที่ธนาคารกำหนดไว้แต่ไม่สามารถใช้บัญชีนี้เป็นหลักประกันสินเชื่อได้นะครับแล้วก็ในกรณีปิดบัญชีธุรกรรมอื่นๆนะครับที่ธนาคารจัดให้มีขึ้นต่อไปกรณีที่ผู้ฝากปิดบัญชีภายใน30วันนับตั้งแต่วันที่เปิดบัญชีธนาคารจะคิดค่าธรรมเนียม50บาทหรือตามที่ธนาคารประกาศกำหนดหากเปิดบัญชีหรือมียอดเงินในบัญชีเป็นศูนย์ติดต่อระยะเวลาเกิน90วันนับตั้งแต่วันที่เปิดบัญชีกับธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการปิดนะครับ บัญชีโดยอัตโนมัติโดยธนาคารจะแจ้งให้ผู้ ฝากนะครับได้รับทราบล่วงหน้าก่อนดำเนินการปิดบัญชีนั่นเองนะครับ และพิเศษสุดนะครับเปิดบัญชีออนไลน์ KKP Savvy นะครับรับเพิ่มโค้ดลดร้านค้าชั้นนำนะครับสูงสุด100บาทนะครับเพียงแค่เปิดผ่านแอป KKP Mobile พร้อมยืนยันตัวตนที่ศูนย์บริการ AIS Shop นะครับหรือ t e l r i s นะครับแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศตั้งแต่วันนี้ถึง30มิถุนายน2567นี้คุณก็ได้รับไปเลยด้วยของสมนาคุณนะครับเทียบเท่ากับอัตราดอกเบี้ยเงินฝาก 10% ต่อปีนั่นเองนะครับ เงื่อนไขการรับของสมนาคุณนะครับ1ลูกค้าที่เปิดบัญชีเงินฝากออนไลน์นะครับ KKP Savvy นะครับผ่านแอป KKP Mobile ทำการยืนยันตัวตนนะครับ ที่แบบบัตรประชาชนนะจุดบริการ AIS ทุกสาขาทั่วประเทศสำเร็จในเวลาในวันที่1เมษายนถึง30มิถุนายน67และมีค่าเฉลี่ยเงินฝาก 1,000 บาทขึ้นไปภายใน15วันนับตั้งแต่วันที่เปิดบัญชีนั่นเองนะครับ2ธนาคารจะส่งโค้ดคะแนนสำหรับใช้ เลือกโค้ดส่วนลดมูลค่า100บาทในเว็บไซต์ของบริษัท World Reward Solution จำกัดนะครับผ่านทาง SMS ไปยังหมายเลขเบอร์10หลักนะครับให้ตามที่ลูกค้าระบุไว้ ในตอนสมัคร KKP Savvy ภายใน60วันนับตั้งแต่วันที่ลูกค้าได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขตรงกับแคมเปญ3เงื่อนไขการใช้ส่วนลดนะครับเป็นไปตามนะที่บริษัทได้กำหนดเอาไว้หากพบปัญหาในการแลกสิทธิ์กรุณาติดต่อรายละเอียดนะครับ 02016 9998 นั่นเองนะครับ 4 โค้ดส่วนลดไม่สามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินสดหรือของรางวัลอื่นได้และไม่สามารถโอนสิทธิ์ให้ผู้อื่นได้ 5 โค้ดส่วนลดนี้จำกัดสิทธิ์เพียง 3,000 สิทธิ์แรกที่เข้าเงื่อนไขตลอดรายการ 6 ลูกค้าที่เคยมีบัญชีนะครับออนไลน์ KKP Savvy และปิดบัญชีไปแล้วเป็นระยะเวลาน้อยกว่า 12 เดือนนับตั้งแต่วันที่ปิดบัญชีจะไม่ได้รับแคมเปญนี้นะครับ 7 อัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขการฝากเงินเป็นไปตามประกาศของธนาคาร 8 กรณีมีการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดของสมนาคุณหรือเงื่อนไขแคมเปญธนาคารจะแจ้งให้เราทราบล่วงหน้านั่นเองนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารเกียรตินาคินภัทรมานาทีด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการนะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแล้วก็ สมัครแล้วกันนะครับสมัครบัญชี KKP Savvy กันนะครับ ฉลองครบรอบ 111 ปีกับธนาคารออมสินนะครับมีแคมเปญเงินฝากเผือกเรียกพิเศษ 111 วันให้อัตราดอกเบี้ยแบบ step up สูงสุดที่ 21% ต่อปีนะครับมีขั้นตอนการจองด้วยนะซึ่งเปิดรับฝากนะครับหรือเปิดจองสิทธิ์เฉพาะในงานมหกรรมทางการเงินกรุงเทพครั้งที่ 24 หรือ Money Expo กรุงเทพวันที่ 16 ถึง 19 พฤษภาคม 2567 Challenger 2 ถึง 3 Impact เมืองทองธานีเท่านั้นนะครับที่บูธธนาคารออมสินเพราะนั้นใครสนใจนะครับต้องติดตามคลิปนี้เลยนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะวันนี้เป็นวันแรกนะครับของการเปิดบูธนะเพราะนั้นใครไปจองสิทธิ์ทันนะครับไปจองเลยเดี๋ยวเรามีขั้นตอนการจองสิทธิ์เงินฝากเผือกเรียกพิเศษ 111 วันกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ตัวแคมเปญนะครับเงินฝากเผือกเรียกพิเศษนะครับ111 วันนะให้อัตราดอกเบี้ยแบบ step up นะครับสูงสุดที่ 21% นะครับโดยรายละเอียดการจองนะครับคือต้องจองสิทธิ์ก่อนนะถึงก่อนต่อคิวก่อนมีสิทธิ์ก่อนคิวอาจจะเต็มก่อนเวลาลงทะเบียนเพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับ โดย นะครับให้ทำการรอคิวนะครับที่ห้องจูปิเตอร์นะครับ 1-3 ในวันที่ 16 พฤษภาคมแล้วก็ 17 18 19 นะครับให้เข้าที่ประตูทางเข้าฮ2นั่นเองนะครับคราวนี้พอไปต่อคิวแล้วเขาจะแจกสายรัดข้อมือนะครับเมื่อมีผู้ต่อคิวครบ200 สิทธิ์นะครับเพื่อยืนยันนะ คราวนี้เมื่อทำได้รับสายรัดข้อมือแล้วให้เรานะครับ ลงทะเบียนรับใบจองสิทธิ์นะครับโดยวันที่ 16 นะครับวันที่ 16 พฤษภาคมเวลา 12 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาได้รับ มีสิทธิ์เพียงแค่200 สิทธิ์เท่านั้นเวลาเท่านี้นะเที่ยงถึงบ่าย 2นะครับเวลาวันที่ 17 พฤษภาคมนะครับ เวลา 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา 200 สิทธิ์นะครับ 18 พฤษภาคม 2567 นะครับ 10 โมงนะถึง 12 นาฬิกา 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา 200 สิทธิ์ 19 พฤษภาคมนะครับ 10 โมงถึง 12 นาฬิกานะ 200 สิทธิ์นะครับจำกัดสิทธิ์ภายในงาน 1 คน 1 สิทธิ์ตลอดทั้งงานเท่านั้นนะครับ ใช้บัตรประจำตัวประชาชนของคุณไปจองสิทธิ์นะ เพื่อที่จะไป เรียกว่าไปฝากนะครับ ไปเปิดแคมเปญเงินฝากได้ที่สาขาของธนาคารออมสิน คราวนี้นะครับเงื่อนไขการเปิดบัญชีภายในงานนะ เปิดบัญชีขั้นต่ำ 10,000 บาท ฝากสูงสุด 500,000 บาทต่อรายนะครับ แต่เงื่อนไขต้องมีใบจองสิทธิ์จากงาน Money Expo กรุงเทพครั้งที่ 24 เท่านั้นนะ ระยะเวลาการเปิดบัญชีเมื่อเราได้รับสิทธิ์แล้วสามารถไปเปิดบัญชีได้ตั้งแต่วัน นั้นเลยคือวันที่ 16 พฤษภาคมถึง 26 พฤษภาคม 2567 จำกัดสิทธิ์ 1 คนต่อ 1 สิทธิ์ภายในงานนะครับ อัตราดอกเบี้ยเป็นแบบ Step Up นะครับ Step Up คือขั้นบันไดไป โดยวันที่ 1 ถึง 58 นะครับ ได้อัตราดอกเบี้ย 1.5% วันที่ 59 ถึง 100 อัตราดอกเบี้ย 3% วันที่ 101 ถึง 111 อัตราดอกเบี้ย 21% อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย 4% ต่อปีเทียบเท่าเงินฝากประจำ 4.7% ต่อปีนั่นเองนะครับ นะ ใครงงนะสามารถโทรสอบถาม GSB Contact Center 1115 ได้นะครับ และนอกจากภายในงานจะมีการเปิดบัญชีนะครับ ฉลองครบรอบ 111 ปีนะครับ เปิดบัญชีแคม ตัวบัญชีเงินฝากนะครับ 111 วันแล้ว ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสนะครับ เปิดตัวแคมเปญพิเศษ เงินฝากดอกดกนะครับ ฝาก 6 เดือนให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 4.6% นะครับ หรือเทียบเท่าเงินฝากประจำ 5.41% ต่อปีนะครับ ในงานมหกรรมทางการเงินกรุงเทพครั้งที่ 24 หรือ Money Expo 2024 Bangkok นั่นเองนะครับ ที่ Challenger 2-3 Impact เมืองทองธานีวันที่ 16 ถึง 19 พฤษภาคม 2567 นะครับ รายละเอียดแจกบัตรคิวภายในงานเริ่มเวลา 11 นาฬิกานะครับ ในวันที่ 16 พฤษภาคมนะครับ แล้วก็ 17 ถึง 19 พฤษภาคมเริ่มเวลา 9 นาฬิกานะครับ บริเวณหน้าประตูทางเข้าฮอใกล้เวทีกลางนะครับ ใครสนใจก็ลองนะครับไปดูนะ ฝากขั้นต่ำเพียง 100,000 บาทสูงสุดไม่เกิน 200,000 บาทนะครับ ต่อใบจองสิทธิ์และฝากได้ครั้งเดียวเท่านั้น เป็นอัตราดอกเบี้ยพิเศษเฉพาะแคมเปญภายในงานเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครสนใจนะครับลองดูรายละเอียดได้นะครับ หรือไปพบนะครับกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรที่บูธนะครับ ที่งานมหกรรมการเงินกรุงเทพครั้งที่ 24 นะครับ มีแคมเปญมากมาย แคมเปญเด็ดๆ แคมเปญโดนๆ เงินฝากเด็ดๆ นะครับ รวมถึงนะ ขอสินเชื่อนะครับต่างๆก็สามารถที่จะไปร่วมนะครับภายในงานได้นะลองดูนะครับใครสนใจก็ลองดูแล้วก็จำกัดสิทธิ์นะครับในการฝากแคมเปญนี้นะคือรับสิทธิ์ได้250สิทธิ์นะครับและ1คนต่อ1สิทธิ์เท่านั้นนะครับ250สิทธิ์ภายในงานนะเพราะฉะนั้นถ้าหมดแล้วหมดเลยนะครับแล้วก็ไม่มีแคมเปญนี้ อีกต่อไปนะครับเพราะนั้นแคมเปญนี้จัดเฉพาะภายในงานเท่านั้นลองดูรายละเอียดได้นะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม 025550555 หรือ www.baac.or.th นะครับหรือทาง Facebook ก็ได้นะดู Facebook Fanpage นะครับก็ลองไปติดตามรายละเอียดกันแล้วก็ใครจะสนับสนุนผลิตภัณฑ์สินค้าการเกษตรนะครับ ผ่านแคมเปญเงินฝากนะครับช็อปของแท้นะครับก็ลองดูนะ